ในตอนที่แล้ว Cyber Story ของทั้งสองครอบครัวที่นำมาเป็นโจทย์การแข่งขันรอบแรก นอกจากจะได้ชมความน่ารักของเด็กๆแล้ว ยังได้แนวทางวิธีการสื่อสารกับลูกหลาน และข้อแนะนำเกี่ยวกับปัญหาไอเทมเทพจอมดูด ซึ่งอาจจะทำให้หลายๆ ครอบครัวต้องสูญเสียเงินไปไม่น้อย ผลการแข่งขัน ทีมมีคุณสปายแวร์ น้องมีคุณกับคุณอาแทมมี่มีคะแนนสะสมนำอยู่ที่300เหรียญและทีมเบสิกครูน้องณิปุนกับคุณแม่พลอยมีคะแนนสะสมอยู่ที่100เหรียญต่อด้วยการแข่งขันรอบที่2กับภารกิจอย่างนี้ต้องแบนโดยเด็กๆจะต้องถอดรหัสด้วยโจทย์เลขคณิตแล้วนำรหัสมาใส่บนอุปกรณ์ก่อนและนำอุปกรณ์นั้นมาให้ผู้ปกครองตั้งค่าการจำกัดเวลาการใช้อุปกรณ์และบล็อกแอปและเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัยเรากลับมาลุ้นและติดตามชมการแข่งขันกันต่อได้เลยครับ
เริ่มครับ เอาแล้ว
โอ้ยหยิบไม่ได้
เอาแล้วเอาละครับ ตอนนี้บวกถอดได้แล้วนะฮะ ตอนนี้น้องมีคุณน่าจะเขียนก่อนนะฮะ
2 5
ณิปุนก็เขียนตาม นะฮะอาจจะได้เรื่องอายุนะฮะแต่ไม่แน่ฮะไม่แน่นะฮะ ในการปลดรหัสนะครับเอาละครับดูที่โทรศัพท์เลยนะฮะถ้าคิดเลขเสร็จแล้ว
วางเลยลูก วางเลย หยิบเลย หยิบเลยหยิบเลย
หยิบเลยหยิบเลยปึ๊บเสร็จกดไปนะปึ๊บเข้ารหัสเอาเลยกดเข้ารหัสดูเลย รีบรีบรีบกดเร็ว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 อุ้ยคันนี้มาเท่ากันแล้วนะฮะ
ถ้าได้แล้วส่งให้คุณแม่
4
อย่าลืมกดโอเคนะฮะ
3
พอกดเสร็จแล้ววิ่งไปให้คุณแม่เลยครับ คุณแม่ก็ทำหน้าที่แบนนะฮะ
ออกมาเร็วออกมา
การใช้ Family Sharing เพื่อตั้งค่ากำหนดเวลาที่ใช้งาน สำหรับ iOS 1. ให้เข้าไปที่ตั้งค่าและเลื่อนหาคำว่าเวลาหน้าจอ เมื่อกดเข้าไปจะเห็นชื่อของลูก 2. กดที่ชื่อของลูกให้หาคำว่าเวลาไม่ใช้งาน หรือ Downtime จะเจอคำว่ากำหนดเวลา และกดให้เป็นปุ่มสีเขียว แล้วจะขึ้นให้กำหนดและเวลาที่ผู้ปกครองต้องการให้ลูกใช้งาน 3. ยังเหลืออีกขั้นตอนคือ การจำกัดการใช้แอปต่างๆที่ลูกเล่น ว่าจะให้เล่นกี่ชั่วโมงโดยการออกมาหน้าเดิม 4. ค้นหาคำว่าการจำกัดการใช้แอป เมื่อกดเข้าไปจะเจอคำว่าเพิ่มการจำกัด 5. หลังจากนั้นเข้าสู่เลือกแอปจะเจอตัวเลือกแอปต่างๆคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกได้เลยครับว่าจะเป็นหมวดอะไร สำหรับในการแข่งขันนี้กำหนดไว้ให้เลือกแอปและหมวดหมู่ทั้งหมดและเมื่อเลือกเสร็จให้กดคำว่าถัดไปด้านขวามือ 6. หลังจากกดถัดไปจะไปที่หน้าการกำหนดเวลา สำหรับในการแข่งขันนี้กำหนดเวลาให้ใช้แอปหรือเว็บได้เป็นเวลา2ชั่วโมงหลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วถ้าถึงเวลาที่กำหนด แอปจะเด้งหน้านาฬิกาทรายขึ้นมาทันทีเพื่อแสดงว่าหมดเวลาแล้วและลูกหลานของคุณก็จะเล่นไม่ได้จนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนดครับ
เอาเร็ว อุ้ยยังไม่เสร็จนะเอาเลยเอาเร็วเร็วเชียร์เชียร์เชียร์คุณอาเร็ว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 เอาละเอ้ย
ยัง ไม่ลืม
ถ้าเสร็จแล้วรีบกดกิ่งนะฮะ มีผลต่อคะแนน
เสร็จยัง
ต่อเหรียญนะฮะ
กดเลย
กด เสร็จไปแล้วหนึ่งท่านครับทำต่อครับอาจจะผิดก็ได้นะฮะเอาครับคุณอาเทมมี่นะฮะผู้ไม่เชี่ยวชาญทางด้านเกมแต่ทันชำนาญกันด้านสีผมฮะเป็นสไตลิสต์นะฮะเอาละครับตอนนี้เฮ้ยเอาไงเอาไงไปเรื่อยๆไปทำให้จบทำให้จบทำให้จบถ้าจบแล้วให้น้องมีคุณตบ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เออเอ้ยได้ ปลด
กดโป๊ะเอ๊ ปรบมือ เอาละครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เบสิกครูนี่ก็น่าจะเสร็จก่อนแต่ มีคุณสปายแวร์เสร็จทีหลังแต่ไม่แน่นะฮะเกมนี้นะฮะอย่างนี้ต้องแบนเนี่ยเราจะแข่งกัน3ครั้งนะฮะใครได้2ใน3ชนะไปเลยแต่ถ้าคราวนี้โอ้น้องมีคุณทำได้ชนะนะทำเสร็จก่อนนะปิ๊งก่อนน้องณิปุนนะแข่งกันอีกหนึ่งรอบ เอาปะล่ะ สู้ปะล่ะ
สู้
นี่สู้สู้ปะล่ะ
สู้
เยี่ยมยอดมากเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเตรียมตัวครับ เริ่มครับเอาละ ครับมีคุณครับ เอาละบวกเก่งนะฮะบวกเก่งมาแล้วฮะ ถ้าบวกเสร็จแล้วรีบกลับมาเลยมา เอาละครับน่าจะมีคุณจะเสร็จก่อนนะฮะ
วางเลย เอาเลย
เอาเลยครับ กดเลยกดเลยกดเสร็จแล้วให้ งานอาแทมมี่เลยนะฮะหรือน้องณิปุนเสร็จก็คุณแม่พลอยเลยนะฮะ เอาละเอ้ยนำเลยนะฮะมีสิทธิ์ช่วยเชียร์คุณแม่เลยเอาละครับตอนนี้นะฮะอาแทมมี่นะฮะสู้ๆนะฮะ ถ้าชนะนี้เดี๋ยว มี sudden death ฮะ เอาละครับ นะฮะป้างไปตอนนี้คุณแม่พลอยเป็นไงเอ้ย
ไป
ทำไปครับทำไปครับอาจจะผิดก็ได้ เอ้ยตอนนี้เรียบร้อย เอาละครับคะแนนรวบรวมมาแล้วนะครับทีมมีคุณสปายแวร์นะครับรวมเหรียญทั้ง2รอบที่แข่งขันรับไปเลยนะครับ600เหรียญครับ ส่วนนะครับทีมเบสิกครูนะฮะรวมเหรียญทั้ง2รอบแข่งขันเร็วกว่าด้วยนะฮะและก็ถูกต้องด้วยนะครับรับไปเลยนะครับ800เหรียญ ตอนนี้นะฮะยัง มีคุณ สปายแวร์ ยังตามอยู่200เหรียญนะฮะตอนนี้นำอยู่200เหรียญนะฮะได้800เหรียญอันนี้600เหรียญ ก่อนจะถึงภารกิจที่3นะฮะผมอยากถามคุณแม่แล้วก็คุณอาคุณแม่พลอยก่อนดีกว่านะฮะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราจะเลือกแบบเกมแบบไหนหรือว่าสิ่งในออนไลน์แบบไหนที่ให้กับลูก
ค่ะ
จะเลือกแบบไหนดี
คือจริงๆอ่ะเพราะว่าเกมเนี่ยบางทีมันก็เสริมสร้างทักษะนะคะถ้าเกิดเราได้ลงไปเล่นกับเขาแล้วจริงๆมันก็จะรู้ว่าบางเกมมันก็มีประโยชน์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยเวลาเราเลือกเกมเราก็จะดูแค่ว่า
ครับ
รุนแรงไหม เดือดขนาดไหนแบบเลือดพล่านอะไรขนาดนั้นใช่ค่ะ
ปาดไหมเลือดไหม ภาษายังไง
โหดไหมใช่ค่ะคือถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีออนไลน์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องระวังอีกนิดนึงเพราะว่าคนที่เข้ามาคุยกับเขาในออนไลน์เพราะบางทีมัน
อ๋อ มันต้องเล่นมันบางทีมันเล่นเป็นกรุ๊ป
จะมีเสียงพูดได้ด้วย ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือเราก็จะต้องระวังให้เขานิดนึงว่า
ครับ
ไม่โต้ตอบหรือว่า
อืม
ไม่ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกมไดโนเสาร์ของคุณที่ปุณบอกอันนั้นพอตายแล้วมันไม่มีเลือด
อ๋อไดโนเสาร์ไม่มีเลือดซะแล้ว
อ๋อ ก็เลยไม่โหด
ก็ได้ดิไม่โหดใช่ไหมลูก
ไม่โหด
เหรอเคยเล่นเกมแบบโหดๆไหมลูกมีไหม ไม่เล่นไม่ชอบ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยหรือยังไม่เห็น เคยเห็นไหมเกมแบบเลือด มีไหมเคยเห็นไหมไม่เคยคุณแม่ ไม่เปิดแน่นอนยังไงก็ไม่เปิดแน่นอนยังไงก็ต้องเลือกให้ลูกคุณแม่ส่วนใหญ่คุณแม่จะเลือกให้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ จริงๆอ่ะเขาก็จะมีเหมือนแบบเหมือนไปเผลอโหลดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแต่ว่าเกมคือเวลามันเกิดเหมือนเกมที่มันเด้งขึ้นมามันก็จะเป็นเกมที่เขาเคยเล่นสไตล์เดียวกับที่เขาเคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็จะพอได้อยู่
อ๋อถ้าเด้งๆเล่นฟรี
ใช่ค่ะ
เอาละครับมาถึงคุณอาเทมี่ฮะ
ค่ะอือฮึ
เราจะเลือกอะไรให้กับ เด็กคนนี้ดีถ้าอยู่ในมุมมองของอาเทมี่
ถ้าเกิดจริงๆสำหรับเด็กเนี่ยเขาก็ยังเป็นเด็กเล็กอยู่อย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเรื่องของการควบคุมของเราเองนะคะแล้วก็อยากจะดูอยากจะให้เขาเล่นในส่วนของการเสริมทักษะไหวพริบของเขามากกว่า
ครับ อืม เกมที่แบบเป็นแบบนั้น
ใช่แล้วก็บางครั้งเราก็จะร่วมเล่นกับเขาไปด้วยเลยให้เขารู้สึกว่าเรามีเราเป็นเพื่อนแล้วก็ให้เขาแก้ปัญหาว่าอะบางครั้งอาก็แพ้เหมือนกันนะบางครั้งเขาก็ชนะบางครั้งเขาก็แพ้นะอะไรอย่างงี้
อ๋อ ให้น้องมีคุณน้องคุณเล่นชนะตลอดป่ะลูก เล่นเกม
ไม่ได้ชนะ
มีแพ้ไหม
มี
แพ้แล้วเรารู้สึกยังไงอะลูก
ไม่ได้เสียใจมาก
ไม่ได้เสียใจเลยเหรอแล้วอยากสู้ต่อไหม อยากเล่นต่ออยากชนะไหม
แพ้บ้างชนะบ้าง
น่ารักมากลูกแล้วเคยแบบเผลอๆไหมแบบเขาปุ๊บมันเดี๋ยวนี้มันชอบอะนะแบบอะไรไม่รู้เด้งมาปุ้งแล้ว
ก็มีเพราะว่าเขาก็จะมีคู่หูพี่ชายอยู่อะไรเงี้ยพี่ชายก็จะเก่งกว่าอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ก็พากันไปเล่นแล้วก็บางครั้งก็จะไปโหลดบ้างนะอะไรเงี้ยแต่จะเป็นโหลดฟรีแต่ว่าบางครั้งเราก็จะรีบหยิบโทรศัพท์มาดูอ่ะมันมี
หยุด อ่า อืมอืม อืม อืม
item มันมีแบบแอปใหม่ๆมาอีกละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมเอาละครับมาละครับภารกิจนี้ผมบอกได้เลยเราจะแนะนำเกมร่วมกันเล่นได้ทั้งครอบครัวแน่นอนว่าพอพูดถึงคำว่า coding ทุกคนอาจจะเฮ้ยอย่าว่าแต่คนอื่นเลยครับ ผมทำรายการนี้นะผมบอกเลยขาสั่นทุกครั้งเมื่อได้ยินคำว่า coding แต่ถ้าทุกคนลองเปิดใจนะฮะเกมมันจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดแน่นอนนะครับเพราะว่า coding เนี่ยจะช่วยในการพัฒนาและก็จัดลำดับความคิดการใช้หลักการเหตุผลไม่ว่าจะเป็นการวางแผนนะครับรวมถึงการวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆเกมภารกิจรอบที่3ก็คือ ร่วมด้วยช่วยคิดไปชมกติกากันเลยครับ
กติกาการแข่งขันในรอบที่ 3 เกมร่วมด้วยช่วยคิด เกม Ambulance Ride คู่หูไซเบอร์จะช่วยกันเล่นเกม coding ที่มีชื่อว่า Ambulance Ride โดยคู่หูไซเบอร์จะร่วมด้วยช่วยกันใส่โค้ดรูปถนน เพื่อนำทางให้รถฉุกเฉินที่มีคนเจ็บอยู่ไปถึงโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วและปลอดภัยมากที่สุด นอกจากนี้เมื่อหมดเวลาให้คู่หูไซเบอร์ทั้งสองทีมหยุดทำ และถ้าหากคู่หูไซเบอร์คู่ไหนพารถฉุกเฉินไปถึงก่อนก็จะเป็นผู้ชนะไป จะต้องทำให้ได้มากที่สุดภายใน 10 นาที ในการแข่งขันเราข้ามเกมง่ายไป จนมาถึง 7 ด่านที่ยากที่สุด ด่านที่ 1 มีค่าความยาก 100 เหรียญ ด่านที่ 2 มีค่าความยาก 150 เหรียญ ด่านที่ 3 มีค่าความยาก 200 เหรียญ และเหรียญคะแนนจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ด่านละ 100 เหรียญ
นั่นแหละครับ และนี่ก็คือกติกาในการแข่งขันในรอบที่3นี้นะฮะภารกิจที่3ของเรานะฮะไม่รู้ว่าจะยากจะง่ายยังไงแต่ต้องสู้กันนะครับเอาละครับเราจะเล่นกันทีละทีมทีมละ5นาทีนะครับเราเริ่มจากทีมเบสิกครูก่อนนะครับเชิญครับแม่พลอยครับ กับน้องณิปุนนะครับเดี๋ยวพี่บอกเริ่มค่อยเริ่มนะฮะ
ครับ
จะมีเวลาทีมละ5นาทีนะครับเล่นไปเรื่อยๆทำคะแนนสะสมไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับครับครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ มาแล้ว เอาแล้วคุณแม่ดูนะฮะ
เรียน โอเค
เอ้ย
อ่ะ น้องวนมา
วนมาวนมาเร็วต่อไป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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ้ย เอาละ
อ่ะน้องมา
ไปมาฝั่งนี้
<laughs>
ไปไงดีวะ
อ่ะ
เอา
อ่ะต่อต่อ
ไปไปไป
ยาวก่อนจากรถพยาบาล
นี่นะครับ
อ่ะตรง
ตรงไป
เลี้ยว
นี่
เลี้ยว
ดี
ยัน
5 นาทีนะครับ5 นาทีไปครับไปครับเอ้ยได้หลายอันแล้วฮะ
โอเค นี่
นี่ นะครับเป็นการร่วมมือของครอบครัวนะฮะคุณแม่พลอยแล้วก็น้องณิปุนนะฮะ
ไปปุ่นนู่นนู่น
น้องนี่ไป นี่ เอาละดูนะฮะ
ไปไป
เป็นการเกี่ยวกับ coding นะฮะ
โอเค ไปต่อเลยตรง เลี้ยว
เฮ้ยได้
ตรงค่ะ
ตรงก็บอกได้ปึ๊บปั๊บเขาให้
โอเค โอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
นี่ไงโอ้ย
โอเคอีกอันหนึ่งไป
เยี่ยมไป ไหนไหนไหน เอาละเอ้ย เอาละ5 นาทีนะตอนนี้ เวลาเป็นไงครับเวลา
เอาอยู่ด่านที่9แล้วเหรอ
ใช่
เอาครับดูหน่อยฮะดูหน่อยฮะ
ชุบโอเคไป
ก็ด่านที่ 10แล้ว
นู่นนู่น
นะครับเอาละครับยังไม่หมดเวลานะฮะเวลาก็งวดมา แล้วนะฮะ อีกกี่นาทีนะ
จากรถพยาบาล
ไปแล้ว3 นาทีครึ่ง นาทีครึ่งนะฮะ
โอเคตรง ตรง
เอ้ยเกมนี้สนุกว่ะเฮ้ยเกมนี้สนุกฝึกทักษะว่ะ
เลี้ยว เลี้ยว
คุณแม่เป็นไรฮะ
<laughs>
คุณแม่เป็นโรคไอมาแล้วมานี่ เอาแล้ว โอ้ยมันเหมือนเติร์ติดมันเหมือนเติร์ติด
ทำไมกลับมาเลเวล8อ่ะ
อ้าวแม่ก็งงเหมือนกันนะ
เออ
แป๊บหนึ่งนะ
ฮึบ
อ่ะไปนุ่งลุก
ฮึบ ไป
เสร็จต้องเลเวล9
ไป เอาละครับ
โอเค
stage 9แล้วฮะเลเวล9แล้วฮะ
อ่ะต่อ
ว้าว
นอนค่ะต่อเลย เลี้ยว โอเคตรง เลี้ยว
นี่ครับ
เลี้ยว
เลี้ยว
ตรง
ตรง
ไป
ไป อยากเล่นไม่ใช่
อันนี้9แล้วต้องด่านที่10
โอเค
ครับ
อ่ะโอเคครับอ่ะอันนี้
10 แล้ว เวลาเป็นไงฮะเวลา
ต่อไปก็ต้องด่านที่11
โอเค
เหลืออีก2 นาทีครึ่งครับ
อ่ะไปก็
11
ไปโอ้โหจะถึงเลเวลไหน11แล้วเร็ว
11 11
เอาละ11แล้ว
ยาวไปเลยลูกตรงเลย
เล่นไปเลยนะฮะ 5 นาทีนะฮะ
ตรงเลี้ยว
เดี๋ยวเราจะรวบรวมคะแนนกันครับ
นอนนอนนอน ตรงลงมา เลี้ยว นอน
เป็นการฝึกทักษะจริงครับคุณแม่ครับบึ๊บไป
นอนต่อกันสองอันเลย เฮ้ย
เฮ้ยยัง
<laughs> โอเค
เฮ้ยไป อุ้ย12แล้ว โอ้ยน้องมีคุณ12แล้วอ่ะ
โอเค
ไหวไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะ ลอง เชือกอันนี้ อันนี้ เชือก
ครับ ไป
อ่ะ
ไป
ไป
13แล้วทำไมต้อง 13
13 แล้ว เอานะผมว่าสนุกกันในครอบครัวจริงๆนะ
ไป ตรง ตรงเลี้ยว นอน เลี้ยว
นอนง่วงเหรอฮะอ๋อไม่ใช่ฮะ
<laughs> มุมอีกอันนึง
ง่วงอีกฮะนึง
อ่ะอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงไม่ได้ไม่ได้อีกอันนึง แล้วก็ค่อยตรงลูก ไป
เฉียบ เฮ้ยได้เยอะเว้ย
ด่านที่12
13แล้ว
13แล้วฮะ
13ต่อไปก็ต้อง 14
ไป 14 ครับ
เวลาครับเวลาครับ
โอเค
เหลืออีก1 นาที 20 นาทีนะฮะไม่ใช่สิ1 นาที 20 วินาทีโอ้แข่งกัน20 นาทีเป็นไปไม่ได้ คุณแม่เฉียบขาดมาก
ไปลูก
มา ณิปุน
ต่อไปด่านที่15
ค่ะ
15นะฮะยากขึ้นนะตอนนี้เริ่มยากขึ้นแล้วครับ เอาละครับ
อีกอันนึงเนาะ อีกอันนึงริมซ้ายริมซ้ายซ้ายซ้ายสุดอ่ะ
ริมซ้าย ปึ้งไม่ใช่นะฮะ
นอน
นอนนะฮะ
นอนอีกอันนึงนอนอ่ะ
นอนนอนนอนอีกงานแล้วอ้าวนอน
มุมขวาสุดขวาสุด
ง่วงนอนเหรอ
เมื่อง่วงนอนเหรอครับน้องณิปุนเอาแล้ว
ครับ หมดหรือยังนะ
ยังครับยังฮะใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะ ใกล้แล้วนะครับ
15
หมดเวลาครับกดสิฮะกดสิฮะโอ้โห ลืมเลยอุ้ยเกือบพลาดแล้วน้องณิปุนมานี่ครับ เอาละครับตอนนี้หมดเวลาไปแล้วนะครับทีมเบสิกคูนะฮะปรบมือ คุณแม่ฮะ เราได้อะไรจากไอ้ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยผมว่า
ได้ความไวเราต้องฝึกทักษะในการทำงานกันเป็นทีมนิดนึงค่ะ
ทำงานกันเป็นทีมยากไหมลูกณิปุน
ยากค่ะ
ยากแต่โอ้โหนี่ทำไปได้15ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
10 เดี๋ยวเรารวบรวมคะแนนเหรียญว่าจะได้เท่าไหร่นี่คือทีมแรกนะครับผมต้องบอกตรงนี้นะฮะตอนนี้เหรียญน่ะผ่านมาแล้ว2ภารกิจเนี่ย คะแนนยังเท่ากันอยู่ เหรียญเท่ากันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าชนะในเกมนี้อาจจะเป็นผู้ Champ of the Week ก็ได้ผู้ชนะใน Champ of the Week ก็ได้นะครับสู้ไหมฮะ
สู้ครับ
เอ้ยสหน่อยไปล่ะสหน่อยสหน่อยสหน่อย ปั้งเขาให้แหละนี่ ชอบเหลือเกินนะลิ้นยาวมากเลยเด็กคนนี้ ก็ต้องเล่นกัน2คนนะฮะไม่ได้เล่นคนนี้ต้องเล่นคนนี้ด้วยเอาล่ะ อาเทมี่ฮะขอให้โชคดีนะครับเขาทำไป15เลเวลเลยสุดเลยแล้วเขาใช้ไป4นาทีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าได้15แล้วเวลาจะน้อยกว่าไหมมีสิทธิชนะครับอ่ะน้องมีคุณมา อาเทมี่มาถ้าพร้อมแล้ว เอานะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
กดเลยกดไปเดินเลยตรง
นี่ เอาแล้ว
หมุน
หมุนอ้าวดีมากดีมาก
หมุน ไปคุณ
ไปคุณมาวิ่ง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 
วิ่ง
เฮ้ยดีมากรู้โอ้โหรู้มุมกล้องเด็กอะไรก็ไม่รู้
ไปคุณวิ่ง
เอาเชียวไปคุณวิ่งคุณ
เร็ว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 
โอ้ยสองแล้วสองแล้วสองแล้ว อันไหนดีอันตรง
ตรงตรงตรงอีกตรงอีก
ตรง
โค้งแล้วโค้งดีๆดูดี
โค้ง โค้งได้
โค้งอีกโค้งอีกดูดี
เฮ้ยเก่งว่ะ
อ้าววิ่ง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 
ไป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 
เอามาเดิน
มาปึ้ง เอาละครับเลเวล4แล้วนะฮะ มีโอกาสนะครับเพราะ
ไปคุณวิ่ง
คุณมาคุณ
เร็ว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 
คุณมาคุณมาคุณมาโอ้เก่งมากเก่งมากปึ๊บ
คุณโค้งก่อนลูกโค้งโค้งยังไงโค้งยังไง
โค้งก่อนไหม
โค้งไม่ใช่โค้งยังไงโอเคตรง โค้งอีก โค้งสิลูกโค้งโค้งโค้งนั่นแหละอ้าวนอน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 
ครับ นอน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 เร็วเร็ว
นอนเร็วนอนอีกเร็วอีกเร็วอีกโค้งอีกโค้งอีก
เร็วอีกเร็วอีกโอ้โห
โค้งอีกตรงวิ่งเร็วตรงวิ่งเลย
ตรงตรงตรงวิ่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 งเก่งมากลูกเก่งมากลูก เอาละครับถ้า15เลเวลเท่ากันนะเราจะมาดูกันที่เวลานะฮะ โอ้อาเทมี่ก็ใช้ย่อยนะฮะน่าจะเซียนเกมพวกเตอร์ติสนะฮะ
วิ่งคุณ
วิ่งวิ่ง เก่งมากลูก นาทีครึ่งครับเอ้า
เอาคุณเริ่มโค้งเหรอลูกโค้ง
ทันนะนี่ 7 แล้วฮะ
โอเคตรง ตรงอีกโค้งอีกโค้ง นั่นแหละ โค้งอีกฝั่งนึงโอเคนั่นแหละเอาเตรียมพร้อม
เชียบ
เก่งมากโอเค
ครับผม เอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย8แล้วนะ8แล้วนะเร็วเร็วเฮ้ยวิ่ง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 เร็ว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 
ไป
รอแป๊บนึงปึ๊บหอรถจอดแล้ว
ตรงตรงก่อนตรงก่อนลูกตรงนอนตรงนอนตรงนอน
ตรงนอน
นอนอีกนอนอีกแล้วโค้ง
นอนอีกเอ้า ไม่ง่วงแต่ตรงนอนไปเรื่อย
นั่นแหละตรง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 ลูกตรงก่อนดิตรง
ตรง
โค้งอีกโค้งโค้งลูกโค้งโค้ง
โค้งโค้ง
โค้งหมุนหมุนนั่นแหละหมุนอีกฝั่งนึงหมุนอีกฝั่งนึงตรง
โค้งหมุนหมุน เก่งว่ะ
ตรงตรงแล้วหมุนอีกฝั่งนึงไป
โอ้โหเฉียบขาดมาก9แล้วนะฮะตอนนี้9แล้วนะฮะ
แล้ว
ไปครับ อุ้ย ไหนไม่เร็ว
ไปคุณ
อุ้ย10แล้ว10แล้ว นะครับ
ตรงเลยคุณตรง
ผ่านไป2 นาทีครึ่งนะฮะครึ่งทางแล้วนะฮะ
ตรงอีกนั่นแหละ ตรงอีกอ่ะโค้งลูกโค้งโค้งให้ถูก
ตอนนั้นฝั่งนู้นก็ลุ้นนะ
ตรงลงตรงลงตรงลง โค้งโค้งนอนเลยไปเตรียมพร้อม
มาแล้ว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 เอาละครับสูสีนะผมว่า12แล้วฮะ เร็วฮะเร็วฮะเร็วฮะเวลาครับ
ไปคุณ
3 นาทีแล้ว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 เหลืออีก2นาทีแล้ว
เร็ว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 
มีโอกาสครับมีโอกาสครับ
ลงลูกลงลง
เร็ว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 
ลงอีก แล้วหมุนหมุนหมุนถูกต้องโอเค
มี
นอนนอนแล้วหมุนอีกฝั่งหนึ่ง
เร็วว่ะ
เอ้ยหมุนอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยเด็กคนนี้
นั่นแหละ ไม่ใช่สิเมื่อกี้นั่นแหละโอเคหมุนอีกฝั่งหมุนหมุนก่อนลูกโค้งลูกโค้งโค้ง
โค้ง
โค้งแล้วตรงวิ่ง
14แล้วฮะ เอาล่ะฮะมีลุ้นฮะ เฮ้ยเร็วๆอันนี้ยากอันนี้ยาก
โอเค
เฮ้ยไม่ยากว่ะ มาดีฮะมาดี เฮ้ยเก่งเก่งเก่งไป คุณ
ไปคุณ
ไปคุณแล้วแล้ว15แล้วนะ
ไปเร็วลูก
50แล้วเร็ว
โค้งเหรอลูกโค้งแล้วโค้งอีกฝั่งหนึ่งโค้งอีกฝั่งหนึ่งโค้ง
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
อีกฝั่งหนึ่ง
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เนี้ยอันนี้
เร็ว เร็ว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 
โค้งอีกฝั่งหนึ่งโค้งก่อนโค้งโค้ง
เอาแล้วไปเลย
ตรง นอนตรงนอนนอนแล้วโค้งอีกโค้ง
เร็วเร็วเร็ว
ตรงตรง แล้วโค้งลูกกดกด
กดเวลานะกดเวลากดเวลา
คุณ <laughs>
ครบ15เลเวลครับขอเสียงปรบมือ
เก่งไหม
เฮ้ยเก่งมากนะฮะตอนนี้นะครับเรามาลุ้นกันที่เวลานะฮะเพราะทำได้15เลเวลเท่ากันนะฮะแล้วคะแนนเหรียญนะครับสำหรับ2ภารกิจแรกเนี่ยทั้ง2ทีมนะฮะเบสิกคูลแล้วก็มีคุณสปายแวร์นี่ก็ทำเหรียญได้เท่ากันตอนนี้นะฮะตอนนี้มีคุณสปายแวร์นะฮะผมต้องบอกนี่นิดนึงนะฮะทำได้15เลเวลเท่ากันอยู่นะฮะกับเบสิกคูลนะฮะต่างกันที่เวลานะครับซึ่ง เบสิกคูลเนี่ยฮะทำเวลาไปได้4นาที27วินาทีเพราะฉะนั้น มีคุณสปายแวร์จะต้องทำให้ได้น้อยกว่า4นาที27วินาที ผมขอประกาศตรงนี้นะครับว่ามีคุณสปายแวร์ทำเวลาไปได้4นาที10วินาทีฮะ โอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับทีมมีคุณสปายแวร์นะครับชนะไปในเกมนี้นะครับเรามารวมเหรียญกันนะครับทีมมีคุณสปายแวร์นะฮะทำไปได้15ด่านนะครับรับเพิ่มไป 1,500 เหรียญนะครับแต่ทำเวลาได้ดีกว่าได้เพิ่มไปอีก100เหรียญรวมเป็น 1,600 เหรียญครับ เก่งมากมากนะครับทีมเบสิกครูทำได้15ด่านนะครับรับเพิ่มไป 1,500 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคู่หูไซเบอร์ทีมมีคุณสปายแวร์ทั้ง3ภารกิจนะฮะได้ไปทั้งหมด 2,500 เหรียญครับ ส่วนทีมเบสิกครูนะครับทำไป3ภารกิจรวมได้ 2,400 เหรียญครับโอ้โหแพ้กันเพียงนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเชิญทางนี้เลยฮะทั้ง2ทีมนะครับ เอาละครับเบสิกครูแล้วก็สปายแวร์นะครับ เรามาประกาศผลผู้ชนะกันดีกว่านะครับทีมชนะได้แก่ทีม มีคุณสปายแวร์ นะครับยินดีด้วยนะครับรับไปเลยนะครับโล่เกียรติคุณและทุนการศึกษามูลค่า 5,000 บาทและเกียรติบัตรจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์รับไปเลยครับนี่ไง
มีคนรับเลยขอบคุณครับยัง
นี่คุณรับไปนะครับถ้วยรางวัลนะครับ
อือหือ
เอาละครับและนี่ก็คือทุนการศึกษานะฮะ 5,000 บาทและนี่ครับ เกียรติบัตรได้ไปด้วยหนูได้2อัน คุณอาได้ 5,000 ขอแบ่งสักเท่าไหร่ขอแบ่งสักเท่าไหร่ อยากได้กี่บาท
ไม่หรอ
ไม่รู้ และทีมผู้ชนะประจำสัปดาห์นะครับ Champ of the Week ของเราคือมีคุณสปายแวร์ครับ
ขอบคุณครับยัง
ส่วนทีม Basic Crew นะไม่ต้องเสียใจนะครับรับเกียรติบัตรจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ไปเลยนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้อง ณิปุนนะครับเอาล่ะครับคุณแม่พลอยวันนี้มามีความรู้สึกไงบ้างสนุกไหมฮะ
สนุกค่ะแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบลูกได้ประสบการณ์ใหม่ๆดีค่ะ
ครับ แล้วน้อง นี่คุณล่ะครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับแล้วกะจะเอาไปเล่นที่บ้านไหม เดี๋ยวพี่หอยให้กระดิ่งไปอันนึงนะไปเล่นติ้ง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 ที่บ้านเลยนะเอาล่ะครับและทางคุณอา แทมมี่นะครับ
สนุกมากๆเลย
วันนี้มาเป็นไงบ้าง
สนุกมากๆเลยค่ะได้มีโอกาสได้มาเล่นแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับหลาน
ครับผม มีคุณแล้วครับสนุกไหมครับ
สนุกครับ
เหรอวันนี้จะเอาอะไรกลับบ้านบ้างครับ
ตามอันเนี้ย
3 อันนี้เอากลับหมดเลยไหม จ้ะและอย่าลืมเจอกันแล้วทักกันบ้างนะ I see you ดีไหม
ว่ากับพี่มาเลย
อะไรครับโอ้ยมีปืนอีกแล้วต้องเล่นสองข้างด้วยนะฮะหนังสองเรื่องพร้อมกันเลยนะครับขอขอบคุณทีมมีคุณสปายแวร์แล้วก็ทีมเบสิครูด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ด้วยขอบคุณคุณอาด้วยนะครับเอาละครับถึงแม้ปัจจุบันนี้นะฮะจะมีเทคโนโลยีเข้ามามากมายมีทั้งคุณและโทษนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสถาบันครอบครัวครับจะเป็นด่านแรกที่จะปกป้องเด็กๆแต่ก่อนจากกันไปวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับจะได้รับประโยชน์จากรายการนี้ทั้งความสนุกสนานความน่ารักความอบอุ่นและนอกจากนั้นนะครับยังได้รับความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการรับมือของยุคดิจิทัลในปัจจุบันที่ผู้ชมจะได้รับไปอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการทันเกมทันเด็กไซเบอร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เฮ้ย
อ่ะได้เลย
เฮ้ย
ได้เลย
เต้นดิเต้นดิ
สักหน่อย เนี่ย
ท่าอะไร โยกว่ะโยกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ถือให้หน่อยเดี๋ยวถือให้หน่อยคุณน้าถือให้หน่อย
โยกว่ะ ถือมา
บนบน
อู้ชอบ
เอาจัดไป
ให้ มา
จัดไปเลย
เต้นกัน
นั่นเลย ไหนคุณเต้นโยกดิโยกดิโยกไง
หันหน้าหันหน้า คุณหันหน้า
เด็กทั้ง
โยกท่าประจำอ่ะ
ครับ